สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ จักรวาล The Conjuring เป็นแฟรนไชส์หนังสยองขวัญ ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับผี ปีศาจ มนต์ดำ แล้วก็เหล่าวิญญาณชั่วร้ายอย่างอานาเบล วารัก ครูกิงแมน ทีมผู้สร้างภาพยนตร์มักจะมีบทส่งท้ายตอนจบนิดหน่อย เพื่อปูไปยังภาคต่อครับ ซึ่งเรื่องราวแต่ละภาคก็มีจุดเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งหลายๆ เหตุการณ์ก็สร้างมาจากเรื่องจริงครับ ในคลิปนี้แอดไมจะมาสรุปไทม์ไลน์จักรวาล The Conjuring พร้อมกับเจาะลึกเหล่าปีศาจสุดชั่วร้ายที่เคยปรากฏตัวในโลกภาพยนตร์ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนดู The Nun สอง แล้วก็ The Conjuring ภาค สี่ ครับคำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater เบื่อไหมเวลาดู YouTube โฆษณาก็เด้ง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 ไม่หยุด ทางออกของคุณน่ะมาถึงแล้ว เพียงแค่สมัคร YouTube Premium จากปกติ สองร้อยเก้า บาท เหลือเพียง หกสิบเก้า บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะดู YouTube แบบเพลินๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจ จะล็อกหน้าจอพับหน้าจอก็ฟังเพลงได้ แค่นี้ยังไม่พอ เอ็น เอฟ Theater ยังเปิดประสบการณ์ให้คุณดูหนังจาก Netflix แบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ ไลน์ ไอ ดี มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ เอ็น เอฟ Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ คริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด อารามคาทาถูกสร้างขึ้นในโรมาเนียโดยดูคหรือดยุคคนหนึ่งครับ เมื่อหลายศตวรรษก่อน ดูคคนนี้หมกมุ่นอยู่กับเวทมนต์แห่งความมืด แล้วก็ลัทธิซาตาน ทำให้เขาถูกเรียกว่าเป็นพ่อมดที่ชั่วร้าย เขาพยายามทำพิธีเรียกปีศาจจากนรก ปีศาจถูกอัญเชิญออกมาครับ แต่ยังไม่ทันออกมาจากรอยแยก นักรบครูเสดแห่งศาสนาจักรก็เข้ามาขัดขวาง และทำพิธีปิดผนึกรอยแยกที่เชื่อมต่อนรกกับโลกด้วยโลหิตของพระคริสต์ ปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เม็กซิโก ลาโยโลนามีลูกชายที่น่ารักสองคน เธอจับได้ว่าสามีมีชู้ จึงจับลูกของตัวเองนะครับ กดน้ำจนตายทั้งสองคน เพื่อหวังว่าให้สามีรู้สึกเจ็บปวด แต่กลายเป็นว่าเธอคือคนที่เจ็บปวดซะเองครับ เธอทนความเจ็บปวดแล้วก็เสียใจไม่ไหวจึงปลิดชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดแม่น้ำ สิ่งนั้นกำเนิดเป็นตำนานสุดหลอนไปทั่วเม็กซิโก ลาโยโลนาจะล่อลวงเด็กๆให้จมน้ำเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนลูกๆของเธอครับ ปี หนึ่งพั พันแปดร้อยหกสิบสาม เฮลิสวิลล์ โรดไอแลนด์ อเมริกา บัตชิบ้าเชอร์แมน แม่มดผู้บูชาซาตาน เป็นพวกซาตานิสต์ จับลูกที่เพิ่งคลอดได้เจ็ดวัน บูชาซาตานด้วยการเผาทั้งเป็นหน้าเตาผิง แล้วเธอก็วิ่งออกไปหน้าบ้านที่ท่าเรือครับ เพื่อประกาศจะตามจองเวรทุกคนที่มาบุกรุกที่ดินของเธอ หลังจากนั้นเธอก็แขวนคอตายใต้ต้นไม้ แล้วก็กลายเป็นแม่มดผีจอมอาฆาตหลังจากนั้นไม่ว่าครอบครัวใดก็ตามที่มาซื้อบ้านบนที่ดินของแม่มดตนนี้นะครับ ทุกคนจะโดนคุกคามจากวิญญาณร้าย ถ้าแรงสุดจะโดนสิงสู่ให้จบชีวิตลูกตัวเอง นั่นจึงทำให้เกิดการฆาตกรรมประหลาดบนที่ดินผืนนี้มาทุกยุคทุกสมัยครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย อเมริกา แอนนาเบล มัดลิน ลูกสาวของแซมและเอสเธอร์ แห่งบริษัทมัดลินทอย บริษัทของเล่นทำด้วยมือครับ เธอถูกรถชนตายคาที่ แซมและเอสเธอร์ ถูกปีศาจแลมล่อลวงให้คิดว่ามันน่ะคือวิญญาณของแอนนาเบล ลูกสาวของเธอที่มาสิงในตุ๊กตาไม้ เอสเธอร์ โดนโจมตีจนตาบอด หลังจากนั้นแซมและเอสเธอร์จึงรู้ว่านั่นไม่ใช่แอนนาเบล จึงเชิญบาทหลวงมาทำพิธีจับตุ๊กตาปีศาจผนึกเอาไว้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง อารามคาธาถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดจนอารามเสียหายอย่างหนัก ในช่วงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง และนั่นก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกมา ซึ่งปีศาจตนนี้มีชื่อว่าวาลัก ปีศาจได้กลายร่างเป็นแม่ชีเพื่อตีเนียนไปกับเหล่าแม่ชีคนอื่นๆครับ แล้วก็เพื่อเหยียดหยามศรัทธาของเหล่าแม่ชี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม่ชีต้องสวดภาวนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายครับแต่สิ่งที่ทำไปดูเหมือนว่าจะไร้ผล ปีศาจตนเนี้ยก็เดินไปรอบๆโบสถ์ได้อย่างอิสระตลอดทั้งคืน ในรูปลักษณ์ของแม่ชีผี วาลักได้สังหารแม่ชีไปหลายคนจนเหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเท่านั้น หลังจากการตายของซิสเตอร์วิกตอเรีย วาติกันได้มอบหมายให้เบิร์กและซิสเตอร์ไอรินสืบหาความจริงจนรู้ว่าวาลักคือต้นตอแห่งความวุ่นวายทั้งหมดสุดท้ายซิสเตอร์ไอรินก็พ่นเลือดของพระคริสต์ใส่วาลัก จากนั้นรอยแยกก็ถูกปิดผนึกอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่จุดจบของวาลัก เมื่อมอริส ชายที่เคยช่วยเหลือซิสเตอร์ไอรีนในการสู้กับแม่ชีผีนะครับ มีเครื่องหมายกางเขนกลับหัวที่หลังต้นคอ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่จะนำเรื่องราวของเราไปสู่ภาพยนตร์เรื่อง The Nun ภาคสองครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ซามูเอลและเอสเธอร์ คู่สามีภรรยาใจบุญที่อนุญาตให้ซิสเตอร์ชาร์ลอตนำเด็กกำพร้าหกคนที่ต้องการความช่วยเหลือเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน เพราะครอบครัวของมัดลินเคยสูญเสียลูกสาวอย่างแอนนาเบล ในอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบสาม ซามูเอล มัดลิน เป็นช่างทำตุ๊กตา หลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิต ครอบครัวทั้งหมดก็สิ้นหวัง แล้วก็หมดหวังที่จะได้เห็นลูกสาวของตนเองครับ พวกเขาจึงได้ทำสัญญากับปีศาจ สิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณของลูกสาว และก็ยอมให้มันเข้าสิงตุ๊กตาตัวหนึ่ง เจนนิส หนึ่งในเด็กกำพร้าทั้งหก รักตุ๊กตาตัวนี้มาก ทำให้ปีศาจหาทางเข้าสิงร่างของเจนนิส และมันก็ทำได้สำเร็จครับ หลังจากที่เจนิสถูกปีศาจเข้าครอบงำ และก็เปลี่ยนชื่อของเธอเป็นอานาเบล หลังจากนั้นอานาเบลก็ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวฮิกกิน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่อเมริกา เอ็ดและวอร์เรนนักมารวิทยา และลอเรนวอร์เรนผู้มีสัมผัสสิ่งเหนือธรรมชาติ สองสามีภรรยาตระกูลวอร์เรนเริ่มออกช่วยเหลือผู้คน ที่ถูกพวกสิ่งชั่วร้ายรบกวนครับ สองสามีภรรยาได้รับการรับรองจากศาสนาจักรและวาติกัน ให้ทำการไล่ผีปีศาจถ้าได้รับอนุญาต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แอนนาเบล ฮิกกิน หรือในชื่อเดิมคือเจนนิส ตอนนี้นะครับ เธอโตขึ้น แล้วก็เข้ารวมกลุ่มกับคนลึกลับ ซึ่งพ่อแม่ของเธอคิดว่าเธอคงจะเข้ากลุ่มกับพวกฮิปปี้ธรรมดาธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว เธอเข้าร่วมลัทธิซาตานที่เรียกกันว่าสาวกแห่งเรม ซึ่งแอนนาเบลแล้วก็สมาชิกในกลุ่มได้เพิ่มพลังปีศาจจนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แอนนาเบลในร่างของเจนนิสกลับมาที่บ้านเกิดพร้อมกับแฟนหนุ่ม แล้วก็บุกเข้าไปในบ้านของพ่อแม่ เธอกับแฟนหนุ่มร่วมมือกันสังหารพ่อแม่ของตนครับ เพื่อนบ้านอย่างจอห์นและมีอาได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายจึงขอความช่วยเหลือ แต่ฆาตกรทั้งสองกลับย่องเข้าไปในบ้านของจอห์นกับมีอาและโจมตีทั้งสองคน แอนนาเบลขังตัวเองอยู่ในห้องรับเลี้ยงเด็ก แล้วก็คว้าตุ๊กตาที่เธอเคยผูกพัน ไม่นานนักตำรวจก็ยิงแฟนหนุ่มของเธอ ส่วนแอนนาเบลก็ปลิดชีพตนเอง โดยก่อนจะตายนะครับ เธอได้ทำพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งพิธีกรรมนั้นก็คือการกักขังวิญญาณ หรือปีศาจที่ทรงพลังเอาไว้ในตุ๊กตา หลังจากนั้นเพื่อนบ้านอย่างจอห์นและมีอาก็เริ่มพบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งในตอนแรกมีการสันนิษฐานกันว่าเป็นผีแอนนาเบลที่เกาะอยู่บนตุ๊กตา อย่างไรก็ตามคุณพ่อเปเรสเปิดเผยว่าผีของแอนนาเบลอ่ะมันไม่มีอยู่จริง แต่มันเป็นวิญญาณของปีศาจตนอื่นที่ยังสิงสู่อยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบล โดยปีศาจตนนั้นนะครับต้องการวิญญาณของมีอาเป็นการแลกเปลี่ยน แต่สามีและก็เพื่อนที่ชื่อว่าเอเวอรินได้เข้ามาขัดขวาง ซึ่งเอเวอรินได้สละชีวิตของตนเพื่อช่วยมีอากับลูกๆ ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบแปด ตุ๊กตาไม้ที่ปีศาจแลมสิง หลังจากหายไปจากที่เกิดเหตุ มันก็มาโผล่ที่ร้านขายของเก่า หญิงวัยกลางคนน่ะสะดุดตากับมันครับ แล้วก็ซื้อเจ้าตุ๊กตาไม้ตัวนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวที่ชื่อว่าเดบบี้ แล้วเราก็ดูเหมือนว่านางพยาบาลสาวจะชอบตุ๊กตาตัวนี้มากครับ แต่มันก็เริ่มเปลี่ยนท่าทางเองโดยไม่มีใครแตะ เริ่มย้ายที่เองโดยไม่มีใครเข้าใกล้ แถมเวลาเอาไปทิ้งนะครับ มันก็กลับเข้ามาในบ้าน เดบบี้เลยให้ร่างทรงดูตุ๊กตาไม้จึงรู้ว่ามันน่ะเคยเป็นของเด็กสาวที่ชื่อว่าแอนนาเบล ฮิกกิน เดบบี้จึงเรียกตุ๊กตาตัวนี้ว่าแอนนาเบลตามชื่อเจ้าของเดิมของมันครับ เคสที่ว่าร้อนถึงเอ็ดกับวอลเลนน่ะต้องมาช่วยเหลือ โดยการนำตุ๊กตาปีศาจไปเก็บในห้องใต้ดิน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เฟลชชี่ซึ่งโดนวาลักเข้าสิงที่โรมาเนียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เฟลชชี่เสียตัวตนให้กับปีศาจเสียตัวตนแบบกู่ไม่กลับเลยครับ เอ็ดกับวอลเลนจึงต้องมาช่วย เฟลชชี่คลุ้มคลั่งยิงเมียตัวเองแต่โชคดีที่ยิงโดนแค่แขน แล้วเฟลชชี่ก็หันกระบอกปืนมายิงตัวตาย วาลักจึงย้ายเป้าหมายไปตามติดลอเรนและก็เอ็ดที่มายุ่งกับมันแต่เอ็ดกับวอลเลนก็ขับไล่ผีแม่มดแบทชิบ้าและช่วยเหลือครอบครัวเพอร์ลอน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ผีลาโยโรนาฆ่าลูกชายทั้งสองของแพทริเซีย ซึ่งกำลังจะฆ่าลูกชายและก็ลูกสาวของแอนนาด้วย แต่ในที่สุดแอนนาก็ปักไม้กางเขนใส่ จึงขับไล่มันลงนรก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ย่านอามิตี้วิล ลองไอแลนด์ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง โอเชียนอเวนิว เกิดเหตุฆาตกรรมหมู่ หก ศพ ซึ่งเป็นน้องๆ และก็พ่อแม่ของโรนัน เดฟิโอ จูเนียร์ พี่ชายคนโตที่รอดชีวิตเพียงคนเดียว โรนันน่ะสารภาพกับตำรวจว่าเขาเองคือคนเหนี่ยวไกสังหารคนในครอบครัว เพราะได้ยินเสียงบางสิ่งสั่งให้ทำ ที่สุดแล้วศาลตัดสินจำคุกโรนันเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีในเรือนจำนิวยอร์ก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครอบครัวรัฐย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดิมของครอบครัวเดฟิโอ ที่โรนันได้เหนี่ยวไกหกศพนั่นแหละครับ แต่อยู่ได้เพียง ยี่สิบแปด วัน ครอบครัวรัฐก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เหตุเพราะจอร์จหัวหน้าครอบครัวผู้เป็นพ่อ เริ่มได้ยินเสียงสั่งให้ทำสิ่งชั่วร้ายกับครอบครัวของตัวเองครับ ครอบครัวรัฐร้องขอให้ศาสนาจักรเข้ามาพิสูจน์บ้านหลังนี้หลังจากมีการร้องขอนะครับ ศาสนาจักรก็ส่งเอ็ดกับลอเรนมาพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องดังกล่าวมันจริงหรือไม่ ลอเรนหลับตาลงเพื่อเข้าสู่นิมิต ลอเรนเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่โรนันสังหารโหดครับ ในนิมิตนี้ลอเรนได้เจอกับวาลักเข้ามาคุกคาม ซึ่งลอเรนก็เขียนชื่อปีศาจตนนี้เอาไว้ในไบเบิล ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่เมืองเอนฟิลด์ประเทศอังกฤษ เอ็ดกับลอเรนมาช่วยครอบครัวฮอตสันจากผีทวงบ้านที่ชื่อว่าบิลวิลกิน แต่ไอผีตนเนี้ยเป็นแค่หุ่นเชิดของปีศาจวารัก ซึ่งลอเรนที่รู้ชื่อของปีศาจจึงขับไล่มันออกไปได้ แต่ปีศาจไม่สามารถตายหรือถูกทำลายครับ ทำได้เพียงขับไล่ไม่ก็ขังมันเอาไว้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อาเน่ จอห์นสัน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่แทงนายจ้างและเจ้าของบ้านของแฟนสาวจนเสียชีวิต เขาอ้างกับตำรวจว่าตนถูกครอบงำโดยปีศาจ ครอบครัววอร์เรนจึงถูกเรียกตัวเข้ามาครับ ทำให้รู้ว่าอิสลาคาสเนอร์หรือ The Occultist คือคนที่บงการทุกอย่างในภาคนี้ และเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาวกแห่งเล็มด้วย หัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อเจาะลึกตัวละครฝั่งปีศาจนะครับ วาลัก หรือที่รู้จักกันในอีกร่างหนึ่งคือครุกกี้แมนหรือ The Nun ครับ เป็นบอสของจักรวาล Conjuring ปรากฏตัวแบบเต็มๆใน The Conjuring สอง และ The Nun วาลักเคยเป็นทูตสวรรค์ที่ถูกพระเจ้าปฏิเสธและก็ส่งลงนรก เธอถูกขังเอาไว้จนดูคพ่อมดแห่งโรมาเนียพยายามปลดปล่อยเธอออกมา แต่ก็ถูกขัดขวางโดยศาสนาจักรครับ วาลักปรากฏชื่อในหนังสือ De Praticis Demonum หรือ On the Tricks of Demons เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยโยฮันเวเยอร์ ผู้เป็นแพทย์ชาวดัตช์และเป็นนักไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียง แถมยังเป็นนักอสูรวิทยา โดยในหนังสือเขียนเกี่ยวกับเธอไว้ว่า เธอเป็นทูตสวรรค์ที่ตกสู่นรก ซึ่งไมเคิล เดอะอาร์คแองเจิลเป็นผู้ส่งเธอลงมาครับ วาลักปรากฏตัวอยู่ในหลายรูปแบบรวมถึงร่าง The Crooked Man แต่ในที่สุด วาลักก็ถูกส่งกลับลงนรกโดยลอเลน วาลักเป็นหนึ่งในปีศาจที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดในนรก เป็นรองแค่ลูซิเฟอร์ครับ โดยเธอมีพลังปีศาจ หนึ่ง การครอบครองวิญญาณและครอบครองร่างกาย สอง พลังจิต สาม ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความจริง หรือแม้แต่กฎเกณฑ์ของโลก สี่ สามารถสร้างรูปร่างและควบคุมอากาศ หรือแม้แต่แรงโน้มถ่วงของโลก ห้า การแปลงร่าง หก การเคลื่อนย้ายระยะไกล เจ็ด การกระตุ้นให้เกิดความกลัว แปด ภาพลวงตา เก้า สติปัญญาขั้นสูง เมาทัส หรือที่รู้จักกันในชื่อเฮาพัท ศัตรูตัวฉกาจของจักรวาล The Conjuring ปรากฏตัวใน Annabelle Annabelle Creation และ Annabelle Comes Home มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สิงอยู่ในตุ๊กตา Annabelle ซึ่งเมาทัสคือชื่อและร่างปีศาจที่แท้จริง เมาทัสไม่มีความเมตตาหรือความสำนึกผิดใดๆในการทำร้ายเหยื่อ โดยมันมักจะเล่นกับเหยื่อก่อนที่จะฆ่าครับ แล้วก็เอาวิญญาณไป เมาทัสยังมีนิสัยซาดิสดื้อรั้น ก้าวร้าว น่ากลัว และชั่วร้าย เมาทัสมีลักษณะเป็นปีศาจรูปร่างคล้ายแพะสีดำ แล้วก็มีเขาคล้ายแพะด้วยครับ มันมีฟันแหลมคม มีกรงเล็บที่มือและเท้า มีร่างกายคล้ายมนุษย์แต่สีดำ เมาทัสสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถโจมตีเหยื่อโดยแทบไม่รู้ตัว มันจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการกัดกินจิตใจและวิญญาณของเจนิสกับเอเวอลิน ความสามารถต่างๆของเมาทัสคือ หนึ่ง มีพลังจิต สอง การสร้างภาพลวงตา สาม สติปัญญาขั้นสูง สี่ การลอยตัวบนอากาศ ห้า เวทมนต์แห่งความมืด หก การเคลื่อนย้ายระยะไกล เจ็ด การกระตุ้นมนุษย์ให้เกิดความกลัว แปด ฉกชิงร่างกายและจิตวิญญาณของเหยื่อ เก้า การหลอกลวง สิบ การควบคุมสิ่งของและสะกดจิต บัตเชบาเชอร์แมนปรากฏตัวใน The Conjuring ปี สองพันสิบสาม ซึ่งสร้างจากเรื่องจริงครับ ในเมืองแฮร์ริสวิลล์ รัฐโรดไอแลนด์ เธอเป็นแม่มดผู้บูชาปีศาจในปี หนึ่งพันแปดร้อย บัตเชบาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เธอถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับแมรี่ทาวน์อีสตี้ หนึ่งในผู้หญิงที่ถูกประหารชีวิต ข้อหาเป็นแม่มดครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งลือกันว่าบัตเชบาเป็นหนึ่งในลูกหลานของแมรี่ทาวน์ ห้าสิบเอ็ด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เมื่อบัตเชบาแต่งงานกับชาวนาผู้มั่งคั่ง ชื่อว่าเจสันเชอร์แมน เธอให้กำเนิดทารกเพียงวัยเจ็ดวัน เจสันก็จับได้ว่าเธอกำลังบูชายัญลูกตัวเองด้วยการนำไปเผา เมื่อเธอถูกจับได้ว่าเป็นซาตานิสหรือคนที่บูชาซาตานนะครับ บัตเชบาจึงวิ่งออกไปที่ต้นไม้ใกล้ท่าเรือ แล้วเธอก็ปีนขึ้นไปบนยอดไม้ พร้อมกับประกาศความรักกับซาตาน เธอสาปแช่งทุกคนที่จะมาแย่งชิงที่ดินของเธอ หลังจากนั้นตัวเธอเองอ่ะก็แขวนคอตายครับ วิญญาณของบัตเชบายังคงสถิตอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เธอจะหลอกหลอนครอบครัวที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอ เรียกว่าหลอกให้ทรมานหลอกอย่างต่อเนื่อง หลอกจนประสาทหลอนนะครับ บัตเชบามีความสามารถในการสิงร่าง หลอกหลอนผู้คน ใช้พลังจิตควบคุมสิ่งของต่างๆ และมีความรู้เรื่องมนต์ดำ ลาโยโลนาปรากฏตัวใน The Curse of La Llorona ปี สองพันสิบเก้า ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ลาโยโลนาจับได้ว่าสามีของตนน่ะมีชู้ เธอจึงจับลูกสองคนกดน้ำจนตาย เพื่อหวังให้สามีเจ็บปวดทรมาน แต่มันกลับกลายเป็นว่าเธอเป็นผู้เจ็บปวดซะเอง เธอจึงฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดแม่น้ำ จึงกลายเป็นตำนานลาโยโลนาใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเธอร้องจะถูกฆ่าทิ้ง สามร้อย ปีต่อมาในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย ลาโยโลนาเริ่มหลอกหลอนแพทริเซีย อาร์ชวาเลส และลูกชายสองคนของเธอ สุดท้ายลาโลโยนาถูกกำจัดด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าไฟครอสซึ่งทำจากไม้ที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่ไลโยโรนาจมลูกๆของเธอความสามารถของไรโยโรนา หนึ่ง สามารถใช้พลังจิตควบคุมสิ่งของ สอง มีความคงกระพันไม่สามารถบาดเจ็บจากการโจมตีธรรมดาธรรมดา สาม ล่องหนได้ สี่ การเคลื่อนย้ายระยะไกล ห้า น้ำตาที่เป็นกรด หก ความแข็งแกร่งทางกายภาพ The Blight ชื่อจริงของเธอคือควินเลนปรากฏตัวใน Annabelle Comes Home เธอเป็นวิญญาณที่มีพลังแข็งแกร่งจากความแค้นเธอสิงอยู่ในชุดแต่งงานและใช้มันเพื่อควบคุมเจ้าสาวที่สวมใส่ชุดเพื่อให้เจ้าสาวสังหารเจ้าบ่าวครับก่อนที่เธอจะเสียชีวิตควินเลนได้มั่นหมายจะแต่งงานกับคู่หมั้นของเธอที่ชื่อว่าพอลแต่สุดท้ายเธอก็ดันรู้ว่าไอ้เจ้าพอลดันมีชู้ควินก็เลยลงมือฆ่าเขาแล้วก็พ่อแม่ของทั้งสองครอบครัวโดยการควักลูกตาของทุกคน The Blight ถูกตรวจสอบครั้งแรกโดยเอ็ดและลอเรนวอร์เรนหลังจากมีผู้เสียชีวิตหลายครั้งและทุกครั้งเจ้าบ่าวจะถูกแทงเสียชีวิตในงานแต่งแฟ้มคดี The Blight ถูกบันทึกไว้ว่ามันน่ะเป็นผีสวมชุดแต่งงานหลังจากใครก็ตามที่สวมชุดที่ว่านะครับ The Blight จะเข้าสิงร่างมนุษย์และฆ่าเจ้าบ่าวด้วยมีดหลังจากนั้นชุดเจ้าสาวจะสะอาดไร้รอยเลือดแล้วก็ดูภายนอกมันจะแบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยล่ะครับเพื่อรอเหยื่อรายต่อไปซึ่งก่อนจะมีคนมาปราบหรือว่ากักขังมันได้เนี่ยก็ต้องสังเวยชีวิตถึงเจ็ดคนด้วยกันจนสุดท้ายเอ็ดและลอเรนวอร์เรนได้รับชุดดังกล่าวมาดูแลในพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์ที่บ้านของพวกเขา ชุดเกราะซามูไรอาถรรพ์เป็นชุดเกราะซามูไรญี่ปุ่นโบราณที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายของอดีตผู้สวมใส่สิงอยู่ในนั้นซามูไรเจ้าของชุดเป็นนักรบนิรนามในญี่ปุ่นแม้จะไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องซามูไรคนนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าซามูไรผู้นี้ได้โจมตีและสังหารผู้บริสุทธิ์รวมถึงผู้หญิงและเด็กโดยไม่รู้สำนึกผิดชอบชั่วดีเมื่อซามูไรผู้นั้นเสียชีวิตลงวิญญาณน่ะได้เข้าไปสิงอยู่ในชุดเกราะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ตระกูลวอลเลนก็เข้ามารับชุดเกราะอาถรรพ์มาเก็บในพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์แล้วก็ปิดผนึกมันไว้ครับ The Ferryman ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ปี สองพันสิบเก้า ใน Annabelle Comes Home มันเป็นวิญญาณที่ลือกันว่าเป็นผู้นำพาวิญญาณไปสู่ชีวิตหลังความตายโดยต้องแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่ายครับซึ่ง The Ferryman เนี่ยเรียกร้องค่าผ่านทางจากเหยื่อที่เป็นเด็กผู้หญิงไม่เช่นนั้นมันจะขู่ว่าจะเอาดวงวิญญาณเธอไปครับเอ็ดและลอเรนวอร์เรนน่ะสามารถรวบรวมเหรียญจากศพที่ถูกสาปและก็ขังมันเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์ครับ Black Shuck หรือที่รู้จักกันในชื่อมนุษย์หมาป่าเฮลฮาวปรากฏตัวใน Annabelle Comes Home มันเป็นปีศาจที่ไล่ล่าทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์ ถูกตรวจสอบครั้งแรกโดยเอ็ดและลอเรนวอร์เรนหลังจากการตายของสัตว์ในฟาร์มหลายครั้งในอังกฤษ ครอบครัวของวอร์เรนสามารถกักขังมันไว้ในหนังสือ จากนั้นพวกเขาก็ขังมันไว้ในพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก สอง ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ